ระหว่างเจบีนะครับพริกแกงนะฮะ มาอยู่ที่แดงนะครับนายกนายกนะครับมนูศักดิ์แปดริ้วนะครับมาอยู่ที่น้ำเงินนะ ดีอร่อยนะครับพร้อมกันนายกมนูศักดิ์แปดริ้ว standby ไว้ด้วยนะครับ แล้วต่อจากนั้นเราจะไป ห้าเค รูเดียวกันนะฮะ น้ำเงินนะฮะสัปดาห์หรือเปล่า แล้วสำหรับ ผู้ต่อไปนะครับ standby ไว้เลยนะครับนะเจ็ดห้าศูนย์นะครับเจ็ดใหญ่ ดีอร่อยนะครับไปอยู่ที่แดง นายกมนูศักดิ์นะครับแปดริ้วนะครับอยู่ที่น้ำเงิน สำหรับเจ็ดนะครับคู่สุดท้ายนะครับ standby ไว้เลยนะครับ ชมของใหญ่ๆกันบ้างนะครับสำหรับในช่วง
คู่นี้นะฮะเจ๊บีพริกแกงนะฮะ
ท้ายๆนะครับ พร้อม
อาจะอยู่ฝั่งแดงนายกมนุศักดิ์อยู่ฝั่งน้ำเงินครับ
เต็มเครื่อง เต็มแล้วนะครับ
มาดูครับ
แบบเจ็ดนะฮะ
เจ๊บีพริกแกง BZR ครับ
ให้
นายกมนุศักดิ์ครับ
น้ำเงินนะฮะซับน้ำหรือเปล่านะฮะ
น้ำเงิน
แล้วสำหรับคู่ต่อไปนะครับ standby ไว้เลยนะครับนะเจ็ดห้าศูนย์นะครับเซียนใหญ่ ดีอร่อยนะครับไปอยู่ที่แดง นายกมนูศักดิ์นะครับแปดริ้วนะครับมาอยู่ที่น้ำเงิน สำหรับเจ็ดนะครับคู่สุดท้ายนะครับ standby ไว้เลยนะครับ เออหกห้าศูนย์
บางม็อกครับเดือดครับเดือดใช่ครับ
เออนะฮะ
เดี๋ยวคู่ต่อไปเดือดอีกครับ ขออภัยด้วยนะที่กล้องมันสั่นนะครับ
ช่วงเวลานี้นะครับ แดดก็ลงนะฮะลมก็ตกนะฮะ
เนื่องจากนะครับผมผูกติดกับเต็นท์ไว้ครับ ไม่สามารถขยับได้ด้วย
ฟังเมียด่าทั้งสองกระถาดนะครับหงายท้องตึงเลยทีเดียวนะ
มีอย่างเดียวนะ
นะ
ต้องปล่อยซูมออกไปนิดหนึ่ง
ผมไม่เชื่อว่าใครไม่คนไม่เคยโดนเมียด่านะฮะ
อ้าวไปเมียด่าแล้วครับ
เมียด่าถือว่าให้พรนะครับ
น้ำครับน้ำครับ
นะฮะ
นี่เยอะ ขอคนเยอะใช่ไหมพี่เกียรติ น้ำครับน้ำครับ อืม
ซับน้ำเหรอ โอเค
ขอบคุณพี่บางม็อกด้วยส่งน้ำมาให้นะครับขอบคุณมากๆครับ เรือเยอะมากครับก็คิดดูแล้วกันนะว่าแข่งต่อเนื่องยังไม่จบนะครับ
จะแป๊บนึง พร้อม จับเรือให้ดี ดิ้ง เอาอีกตรงอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับ จะเป็นนายกมนูศักดิ์หรือว่าจะเป็นเปรี้ยวจะมีพี่แกง
เอ อ
นะฮะ BZR ครับ
และทั้งคู่ตอนนี้นะครับติดแล้วนะครับ เพราะว่าใส่เสื้อนะครับฟอร์มเดียวกันเนี่ยฮะ เราต้องพยายามนะครับดูริมแดงริมน้ำเงินเล็กขึ้นมาเล็กขึ้นมาเล็กขึ้นมา โอ้ลำบากมากเลยทีเดียวนะครับ นะครับค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวเดี๋ยวรอฟังนะครับว่าคะแนนไปกันเลยนะครับสำหรับเจ็ตใหญ่นะครับหกห้าศูนย์นะครับดีอร่อยไปอยู่แดงนายกมนูศักดิ์แปดริ้วนะครับไปอยู่ที่น้ำเงินคู่นี้คู่สุดท้ายของนะครับ นะฮะเจ็ด หกห้าศูนย์ไป
สูสี
รอฟัง เราฟังนะครับ
คู่นะฮะ
อ๋อ
แก้วครับน้ำแก้ว
มีชั่วโมงนี้ดูกล้องครับผมนะฮะ ดูกล้องแล้วนะครับตั้งแต่แข่งมาทั้งวัน
ดูกล้องอยู่นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ดูกล้อง
เป็น เป็น น้ำเงิน
น้ำเงินเข้าไปครับโอ้โหมีการโดดน้ำด้วยครับโดดน้ำด้วยครับ
เป็นน้ำเงินก่อน
น้ำครับ
ไปกันครับดีอร่อยนะครับอยู่แดง นะฮะสำหรับเจ็ดหกห้าศูนย์ นายกมนูศักดิ์แปดริ้วมาอยู่ที่
เมื่อสักครู่มีโดดน้ำด้วยครับมีโดดน้ำ